โลนี่ผมมิสเตอร์เขานี่เราจะมาเป็นรายการดูคลิป fridayNight กันนะครับ อืม น่ารักดูคลิป fridayNight แล้วเราจะมาดูกันทีละคลิปไปเลยนะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกที่ผมเพิ่งสร้าง แล้วผมจะดูเพลงของใครก็ต้องเป็นเพลงของอะไรนะ Never to differ to go Never run over จิสจิสใครอ่ะ เออ งง มา ดูกันเลย เดี๋ยวตอนหลังผมจะให้ดาว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงแรกมานี่จะให้ห้าดาวเลยนะ เขาเก็บรายละเอียดดี เรื่องเสียง อาอาอีโอเออาอาอาโออาอีอาอีโออาอาโออาเอออาเนนนนนนน
Oh no!
ตัวเนี้ยเก็บรายละเอียดการหมุนดี ตัวนี้มันดูมันมันมันดูไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ได้นะ เฮกก็ดูเหมือนมีอะไรขึ้นอยู่นิดหน่อย นี่ไงท่าพิเศษของแต่ละตัว ท่าพิเศษของปิโก้ก็คือยิง เฮกก็คือหมุนงง ไอตัวสูบบุหรี่ด้วย เป็นสูบบุหรี่ ส่วน ที่ตัวที่ผมรู้อีกตัวหนึ่งก็คือแทงแมน แทงแมนเป็นท่าอ้ว อันนี้แนว สองจุดศูนย์ แทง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  อู้อ่า โอเค มาเริ่มให้ดาวเลย หนึ่งที่ผมอยากจะให้ก็คือ เสียงเพลงชอบมาก และ เขาทำมอดได้โคตรดีเลย เอาตัวละครต่างๆมาไปโหลดภาพมาจาก Google อ่ะ ให้คะแนนก็สิบดาว เก้าพอดี เก้าดาว เก้าดาว อืมเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ให้เก้าดาว